สวัสดีครับผมอายุขาครับผมวันนี้ขอนำเสนอรถ ยอดนิยมอีกสักหนึ่งคันนะครับเป็นรถ TOYOTA COROLLA ALTIS อะไหล่หาง่ายอึดถึกทนนะครับ รถเจ้าของเดิมเป็นผู้กองนะครับผมอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับคันนี้ขับกลับจากจังหวัดกาญจนบุรีประมาณ200โลนะครับมากรุงเทพไร้ปัญหานะครับผมนี่นะฮะสีสันโดยรวมสวยงามนะครับเรามาดู สีรอบคันกันนะครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยรถโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำสวมทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะครับหน้าเดิมหลังเดิมนะครับไม่มีชนหนักนะครับนี่นะฮะ สีโดยรวมสวยงามเป็นสีบรอนซ์เดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบสีอาจจะมีการเคลียร์สีมาบ้างแล้วเป็นบางชิ้นนะครับผมนี่นะฮะ แต่ทุกอย่างซอกเซอร์โครงสร้างเดิมนะครับ นี่นะฮะ ภายในสวยใสสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานตกแต่งลายไม้จากโรงงานเดิมๆเกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับผมสำหรับเครื่อง 1.8 คันนี้มีแอร์แบ็กคู่ดิสเบรก4ล้อนะครับนะฮะมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งลายวาตานาเบ้นะฮะยางดอกหนา ปี 20 ใช้งานกันได้ยาวๆนะครับดอกยางลึกมากนะครับขนาดหินเกาะยังไม่หลุดเลยนะครับผมนี่นะฮะผสมภาษีไม่ขาดนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ทเครื่องติดนะครับผม รถนี้นะครับผม เครื่องเดิมเคยติดแก๊สแต่เครื่องใหม่นี่เพิ่งวางมาไม่นานลงเล่มเรียบร้อยเครื่องเชียงกงไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไร้ปัญหาแน่นอนเครื่องอย่างดีนะครับย้ำนะครับว่าไม่เคยติดแก๊สสำหรับเครื่องตัวนี้เพิ่งลงมาใหม่ไม่นานลงเล่มแล้วเรียบร้อยน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเดินนิ่งเรียบนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ นี่นะครับท้ายใสสะอาดสะอ้านนะครับผม นี่ครับหลุมอะไหล่สวยนะครับผมไม่มีรอยเจาะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนี่นะฮะ รถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมเครื่องเป็นเครื่องเชียงกงนะครับผมจากญี่ปุ่นอย่างดีนะครับผมวางใหม่สดๆนะครับเครื่องวิ่งมาไม่ถึงแสนโลแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองขับกันเลยครับ ครับไปทดลองขับกันนะครับผมรถขับดีนะครับนิ่มเงียบนะครับผมช่วงลงช่วงล่างไม่ดังนะครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังนะครับผมนี่นะฮะ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมวิทยุเป็นบลูทูธด้วยนะครับผมเสียงดีนะครับนี่นะฮะ ความร้อนปกตินะครับแอร์เป็นระบบออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบนะครับผมขึ้นลงครบทุกบานนะครับผม รถคันนี้มีม่านหลังเนี่ยนะครับผมเป็นแบบดึงนะฮะ นี่นะฮะ
นี่นะครับม่านหลัง
นี่นะฮะมีม่านหลังด้วยนะครับ ขับขี่ใช้งานดีนะครับผม ไฟส่องสว่างสองแผนที่ก็ใช้งานได้ครบนะครับผมนี่นะฮะกำลังขับอยู่นะครับผมใครหาใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมดูรถอยู่พุทธมณฑลสาย2ครับต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับผมกรุงเทพและปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามระยะทางหรือแล้วแต่ตกลงนะครับผมนี่นะฮะเครดิตมีหน้าร้านนะครับผมใครหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนIZE USED CAR การันตีครับผมขอบคุณครับ